ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อให้ท่านได้หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรัก พี่น้องหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจพระวจนะของพระเจ้านะคะมันจะมีเพลงที่บางเพลงที่ร้องว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมาขอการเจิมสดใหม่ขอการเทอันสดใหม่ลงมาเหนือเราซึ่งในจริงๆแล้วนะคะมันไม่สอดคล้อง กับความจริงของพระเจ้านะเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในตัวเรานะคะตั้งแต่วันเพนเทคอสต์ที่พระวิญญาณเสด็จลงมาเนี่ยพระองค์ไม่เคยกลับไปนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงอยู่ในเราตลอดเวลาแต่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้สึกถึงพระองค์นะคะเมื่อเราไม่รู้สึกถึงพระองค์เราก็ไม่ควรอธิษฐานว่าแบบขอพระวิญญาณเทลงมา อันเจิมสดใหม่อยู่เหนือลูกนะคะแต่แท้จริงแล้วเราควรจะอธิษฐานนะคะว่าขอทรงช่วยเราให้รับรู้ถึงพระองค์ขอพระองค์ทรงปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านเราขอพระวิญญาณทรงสำแดงความเข้าใจที่เหนือธรรมชาติขอสำแดงชีวิตแห่งชัยชนะและผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านเรามากขึ้นบางครั้งเราจะปล่อยให้สถานการณ์หรืออะไรรอบข้างที่ปิดซ่อนพระวิญญาณไว้ในเรานะแต่แท้จริงแล้วพระองค์ไม่เคยไปไหนเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องอธิษฐานว่าขอพระวิญญาณเทลงมาเหนือเรานะเพราะว่าพระองค์จะเทมาจากไหนในเมื่อพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจใหม่เพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดๆนะมันจะทำให้ความเชื่อของเรานั้นอ่อนแอลงแล้วเวลาเราอธิษฐานมันจะไม่มีประสิทธิภาพนะแล้วเราก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ ในพระคัมภีร์นะคะพระเยซูบอกว่าเราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อที่จะอยู่กับพวกท่านตลอดไปพี่น้องเห็นไหมคะว่าพระวิญญาณอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็อยู่ตลอดไปนะพระองค์ไม่ได้หายไปไหนพระองค์จึงเทลงมาไม่ได้นะคะแต่พระองค์สามารถสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้นผ่านเราได้นะเพราะฉะนั้นขอให้เราสัมผัส แล้วก็รับรู้ถึงพระองค์ได้ที่พระองค์ทรงอยู่ในเรานะคะความช่วยเหลือของพระองค์นั้นแต่ละวัน พระองค์สามารถที่จะช่วยให้เรานั้นดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะได้นะคะเพราะว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ในเราเราเป็นพระวิหารของพระองค์นะคะ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อนะสิ่งนี้อาจารย์เปาโลกำลังอธิษฐานเผื่อคนที่ยังไม่ได้เข้าใจฝ่ายวิญญาณหรือยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณนะคะแล้วก็เป็นสิ่งเดียวกันที่เราอธิษฐานสำหรับคนที่เพิ่งกลับใจใหม่ด้วยคนที่เพิ่งรู้จักพระเจ้าด้วยนะคะเพราะว่าคนเหล่านี้ยังไม่เข้าใจถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณหรือพระคริสต์ในชีวิตของเรานะคะ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าบางครั้งเราที่เป็นคริสเตียนมานานแล้วนะเราไม่เข้าใจสิ่งนี้นะคะพี่น้องมันทำให้ข้าพเจ้านึกถึงสิ่งหนึ่งว่า เมื่อก่อนใช่ไหมคะสมัย ที่เป็นโควิดแล้วเราต้องใส่หน้ากากใส่แมสตลอดอะไรเงี้ยแม้กระทั่งบางทีก็เป็นแว่นตานะคะแว่นตาเนี่ยเราใส่แล้วแล้วเราเวลาเราเดินไปไหนเราก็ถอดออกนะคะแล้วก็เสียบไว้ที่คอเสื้อของเรานะคะแล้วเราก็คิดว่ามันหายไปนะข้าพเจ้าเดินหาทั่วออฟฟิศทั่วข้างล่างทั่วทุกแห่งก็ไม่เจอนะไม่เจอแว่นตามันหายไปทางไหนไม่รู้นะคะแล้วสามีก็บอกว่าก็มันแขวนอยู่ที่คอเธอนะเพราะว่ามันอยู่ใต้สายตาของเราเราถึงมองไม่เห็นแต่หลายครั้งพี่น้องเราที่เป็นคริสเตียนเรากำลังค้นหาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะเรากำลังแสวงหาสิ่งที่มีอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายนะแทนที่เราจะแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ให้เรากลับมานะมีจิตสำนึกมีการรับรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสถิตอยู่ในเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปลดปล่อยพระองค์ออกมานะคะไม่ใช่เรียกให้พระองค์เทลงมาเพราะว่าพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลืมสิ่งนี้นะคะ ว่าพระคริสต์นั้นอยู่ในเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่ในเราเรามีสิทธิอำนาจเรามีฤทธิอำนาจของพระองค์นั้นพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าดำเนินชีวิตอย่างคนที่พ่ายแพ้นะเพราะว่าฤทธิอำนาจทั้งสิ้นที่อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็อยู่ในพี่น้องเช่นเดียวกันนะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้าเรารับรู้ว่าพระคริสต์ทรงพระชนอยู่ในตัวเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสถิตอยู่ในตัวเราเพราะว่าพระองค์ได้ทรงปักรากฐานและสร้างบ้านในชีวิตของเราในหัวใจของเราผ่านทางความเชื่อของเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์นั้นไม่ว่าจะเป็นฤทธิเดชหรืออะไรก็ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มีสิ่งนั้นอยู่ในจิตวิญญาณของข้าพระองค์เช่นเดียวกันแล้วเราประกาศว่าเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราดำเนินชีวิตที่เหนือธรรมชาติอย่างเป็นธรรมชาติเพราะว่าฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณนั้นทรงทำงานผ่านชีวิตของเราเราไม่ได้เคยเดินในความมืดเราไม่อยู่ในความมืดในสิ่งใดเลยเราไม่ได้อยู่ ในทางของความผิดบาปเลยพระเจ้าเพราะว่าเรากำลังเดินในความสว่างของพระองค์และเรารับรู้ถึงความสว่างของพระองค์นั้นที่ฉายส่องในหัวใจของเราและพระองค์ทรงให้เรามีชีวิตที่เป็นความสว่างแห่งโลกนี้เพื่อที่จะเป็นความสว่างที่จะนำทางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานเราขอบพระคุณพระองค์ในการทรงสถิตอยู่ของพระองค์และที่พระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจและฤทธิเดชทั้งสิ้นให้กับเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตในชัยชนะตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ